สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ร่วมอุดมการณ์ประชาธิปไตยผู้ร่วมบารมีที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ ฝนตกหนักเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ ก็ ต้องมาพบพี่น้องประชาชนเพื่อให้กำลังใจมาเติมไฟเติมฝันให้กับพี่น้องประชาชนผู้ที่รับความเป็นธรรม สวัสดีท่านแรกนะครับวันนี้ฝนตกเป็นอย่างยิ่งบรรยากาศการถ่ายทอดอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร นะครับ วันนี้จะพูดเรื่องเดียวเช้านี้ เอาเรื่องเกี่ยวกับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ น้องชายของ คุณเนวินชิดชอบ ผู้มีบารมี แห่งพรรคภูมิใจไทย แต่เนื้อหาเน้นๆที่จะพูดวันนี้นั้นเนี่ย เอาจากความเห็นของพี่น้องประชาชน นะครับผมจะไม่ ยกเมฆขึ้นมาเอง เกี่ยวกับ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีแนวคิด นะครับ <coughs> ข่าวดังเลย บอกว่าการที่จะขึ้น C เป็น 40 ได้นั้นเนี่ย จะต้องมีความรักชาติ ข้าราชการในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่จะขึ้น 40 นั้นจะต้องมีความรักชาติ ว่าอย่างนั้น รักชาติในความหมายของท่านรัฐมนตรีไม่ทราบว่า มีความหมายลึกซึ้งสักปานใด นะครับ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบผมไปดูในรายชื่อแล้วเนี่ยไม่มี บัญชีปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคภูมิใจไทย นะครับไม่มี เป็นรัฐมนตรีคนนอก น่าจะสืบเนื่องมาจากว่าเมื่อศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยไม่สามารถจะเป็นรัฐมนตรีต่อไปได้ เพราะมี เรื่องของเขากระโดงเป็นชนัก ติดหลัง ทางพรรคภูมิใจไทยก็ไม่อาจฝืนกระแสประชาชนได้แม้จะเป็นเลขาธิการพรรค ก็ให้พักผ่อนไว้ก่อน ในเมื่อเลขาธิการพรรคได้พักผ่อนก็เอา พี่ชาย คาดว่าน่าจะเป็นพี่ชายนะครับเพิ่มพูนชิดชอบมาเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แต่ก่อนหน้านั้น นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยขณะที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเป็นพลตำรวจโท ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้านกฎหมายและด้านสอบสวน มีส่วนเกี่ยวพันกับคดีกระทิงแดง บอส กระทิงแดง นะครับ มีข้อมูลระบุว่าเป็นผู้ลงนามเห็นพ้อง กับอัยการคือสั่งไม่ฟ้องวรวุฒิ อยู่วิทยาหรือบอสกระทิงแดง ซึ่งเกี่ยวกับการขับรถยนต์ชนตำรวจตายไม่มีความผิดแม้แต่น้อยพอเรื่องดังขึ้นมา ก็มีการสังคายนาคดีกันใหม่ รองอัยการสูงสุดก็ถูกเด้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดต้องขออภัยเพราะผมไม่เก่งข้อมูลเท่าไหร่หรอก แต่เอาเรื่องมาต่อให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าการที่ตั้ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในครั้งนี้ ก็มาจากโควต้าบ้านใหญ่บุรีรัมย์ และ เลขาปปชนี่นะครับเมื่อวันที่6 กรกฎาคม 66เลขาปปช confirm ชี้มูล สมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงและพวก คดีบอส เพิ่มพูนชิดชอบด้วย แต่ผิดไม่ร้ายแรงนี่ปปชก็ชี้มูลไปแล้วว่าการที่สั่งไม่ฟ้อง คดีบอสนั้นเนี่ย พลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบในขณะนั้น ก็มีความผิดไปด้วย เมื่อปปชชี้มูลความผิดเช่นนี้ วันนี้พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ต้องแสดงความรักชาติด้วยนะครับ อย่าให้กระทรวงศึกษาธิการมัวหมอง ถูกผิดอย่างไร เมื่อปปชชี้มูลมาเช่นนี้ต้องมีสปิริตรับผิดชอบ ลาออกจากรัฐมนตรีไปก่อน หรือถ้าไม่ลาออก บุคลากรครูทั้งหลาย ต้องแต่งดำประท้วง เอารัฐมนตรีที่มีความสง่างามมากกว่านี้มานั่งเป็นเจ้ากระทรวง นะครับ ทำไมต้องพูดเช่นนี้ เมื่อผมเปรียบเทียบกับคดีหุ้นสื่อของพิธา ซึ่งพิธาก็เป็นสสมาแล้วหนึ่งสมัย ไม่มีความผิด พอมาสมัยที่สองเป็นคดีนายกรัฐมนตรีมีเสียงข้างมากก็ชี้ความผิดขึ้นมา ดังนั้นกกต.เนี่ย จะต้องรับผิดชอบด้วยปล่อยให้พิธาเป็นสสมาได้ยังไงรับสมัครพิธา ให้สมัครสสได้อย่างไรอย่ามาพูดว่าพิธามึงไม่มีสิทธิสมัคร กกต.ก็อย่าเอาแต่ชอบ อยากให้พี่น้องประชาชนเปรียบเทียบกรณีเพิ่มพูนชิดชอบกับพิธาว่าใคร มีเบื้องหลังที่น่าขยะแขยงมากกว่ากัน ผมไม่บรรยายไปมากกว่านั้น ดังนั้นผิดชอบชั่วดีอย่างไรขอให้ประชาชนตัดสิน รัฐมนตรีบอกว่าคนที่จะขึ้น40ได้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่รักชาติหมายความว่าอย่างไร ผมอยากจะเรียนท่านรัฐมนตรีไปว่าถ้าท่านรักชาติ อยากจะให้ปัดกวาดความสะอาดของครอบครัวท่านก่อน เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมติดลมเขากระโดง ที่การรถไฟ ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นยังไงแต่ปปช.ชี้มูลความผิดศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้ว ถูกผิดอย่างไรก็ต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาด้วย เรื่องที่ดินเขากระโดง ศาลฎีกาสั่งเพิกถอนเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดิน ซึ่งเกี่ยวข้องกับตระกูลนี้ หลายแปลง ศาลฎีกาสั่งขับไล่แต่อธิบดีกรมที่ดิน ยังไม่ขยับขับเคลื่อนผู้ว่าการรถไฟยังไม่ขยับขับเคลื่อนผมอยากจะเห็นท่าแท้ของอนุทินชาญวีรกูล ในฐานะนั่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกำกับกรมที่ดิน จะเอาอย่างไรกับกรณีนี้ ทิ้งท้ายไว้แค่นี้เพราะฉะนั้นขอให้พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ตอบคำถามนี้ให้กระจ่างแจ้งแก่สังคมถ้ารักชาติอย่างจริงใจไม่ใช่รักชาติแต่ปากไม่ใช่รักชาติจนน้ำลายไหล เอาเรื่องเขากระโดง ให้มันโปร่งใสด้วยคนที่มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมันจะต้องเป็นแบบอย่างเป็นบรรทัดฐาน ในการสร้างคุณธรรมทางการเมือง ต่อไปนี้ผมจะอ่านคอมเมนต์ ของประชาชนที่ส่งมา เกี่ยวกับหัวข้อ ที่ว่า รัฐมนตรีบอกว่าจะขึ้น40จะต้องรักชาติ ไม่มีใครไม่รักชาติหรอกครับ นี่คือประเด็น หัวข้อที่พี่น้องประชาชนส่งมานะครับคอมเมนต์ที่เขาตอบมายังรัฐมนตรี คนแรกบอกว่า ไม่รักชาติ คือขี้โกงไหม ถ้าไม่ขี้โกงคือรักชาติ อีกคอมเมนต์ รักชาติจนน้ำลายไหลหรือเปล่าครับ น่าเป็นห่วงมากกับพวกรักชาติ มากๆพวกนี้ คอมเมนต์ที่3ถ้าใช้ตรรกะนี้ว่าใครรักชาติ ก็จะได้แค่คนดีที่เสแสร้ง เพราะต้องการนำหน้าความน่าเชื่อถือฉากหน้ากับฉากหลัง ตรงกันไหม อีกคอมเมนต์ ใช้ซื่อสัตย์นำเพราะยังไงชาติ รักกันหมดทุกคนล่ะ อีกคอมเมนต์บอกว่าเจาะเลือดไปตรวจดีมั้งว่าใครรักชาติมากกว่ากัน การสร้างชาติ การจะสร้างความรักชาติอันนี้คอมเมนต์นี่สุดยอด การจะสร้างความรักชาติ ต้องค่อยๆสร้างด้วยการปลูกจิตสำนึก ให้เกิดความศรัทธาเกิดความรู้สึกการมีส่วนร่วม และการเป็นเจ้าของจนก่อให้เกิดความหวงแหน และกลายเป็นความรัก <coughs> ในที่สุด ไม่ใช่มาชี้นิ้วสั่ง หรือแค่คำพูดเพียงไม่กี่คำ จะก่อให้เกิดความรักได้ เอาคนไม่รู้เรื่องการศึกษามาดูแลจัดการเรื่องการศึกษา ก็เหมือนเอาหมามาเลี้ยงไก่ไม่ช้า ก็ไล่ไก่กระเจิดกระเจิงนี่คำพูดของคอมเมนต์นะครับพี่น้องไปดูได้เลย ในสหายข่าว อีกคอมเมนต์บอกว่าก่อนจะรักชาติกัน ต้องถาม ความหมายของชาติ ที่จะรัก ก่อนดีกว่าไหมครับ ชาติคืออะไร มีบางคนว่าผม แค่คำว่าชาติยังไม่รู้อีก ชาติของผมก็คือประชาชนครับ รักประชาชนไม่ต้องโกงไม่ต้องคอร์รัปชัน ก็พอแล้วครับ ไม่ต้องมาพูดเยอะๆ แค่ทำก็พอแล้วจ้า เอาอีกสักคอมเมนต์ ความรักชาติ คือ ต่างด้าวเข้ามาผิดกฎหมายเถื่อน ยาเสพติดระบาด สวยรีดไถ ถูกเคลมวัฒนธรรมลักลอบต่างๆล้วนแต่รักชาติได้ ล้วนแต่รักชาติได้แต่มองๆนะครับ ตำรวจร้องเพลงมาทุกเช้า ยังเห็นรีดไถทุกวันเลย ที่เห็นภาพรักชาติจนน้ำตาจนน้ำลายไหลเลย รักชาติแต่คอร์รัปชันเพียบทุกหน่วยงานราชการถุยถุย เนียนเนียน รัฐมนตรีสงสารประเทศไทย เอาแค่นี้พอมากมายก่ายกอง ที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยผมจดมาจาก สหายข่าว ทีนี้อยากจะเรียนไปยังท่านรัฐมนตรีไม่ใช่ว่าสั่งสอนไม่ใช่ว่า จะ ไม่มีความเคารพนบนอบ ในฐานะที่ท่านรัฐมนตรี มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ อยากจะให้ครูบาอาจารย์ซึ่งอยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านนี่แหละครับ สั่งสอนนักเรียน นะครับทุกเช้าเย็น เน้น ให้เกิดความรักชาติ ให้นักเรียนทั้งหลายให้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย นะครับ สื่อความหมายไปยังผู้ปกครองของน้องๆนิสิตนักศึกษานักเรียน ว่าร่วมกันเปลี่ยนวัฒนธรรม ถ้ารักชาติจริง เราอย่าได้ขายชาติ เพียงไม่กี่ร้อยบาทเพียงไม่กี่พันบาท ให้กับนักการเมืองที่โกงชาติอีกต่อไป สั่งสอนครูบาอาจารย์ ให้แนวคิดครูบาอาจารย์และก็ถ่ายทอดไปสู่ นิสิตนักศึกษาประชาชน นักเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมมัธยมก็ว่ากันไปปลูกหวังความรักชาติด้วยการไม่ขายชาติให้กับคนโกงชาติ ที่มันยกขยงญาติกันมาโกงกินประเทศไทย สืบต่อกันเป็นทอดๆจนไม่รู้วันไม่มีวันจบสิ้น ไอ้คำนิยามคำว่ารักชาติก่อนนั้นเนี่ย มันคงจะเริ่มต้นมาจาก การที่มีกระบวนการที่พูดว่าชังชาติ การชังชาติในที่นี้เขาไม่ได้ชังชาติ แต่เขาชังผู้บริหารประเทศชาติที่มาร่วมกันโกงชาติโกงอำนาจประชาชน ที่ผ่านมา ก็เลยกลายเป็นว่า จะปลูกสร้างความรักชาติ มันเป็นความหมายขอบเขตที่กว้างไม่สามารถที่จะ จำกัดความได้ ดังนั้นขอให้ท่านรัฐมนตรี ศึกษาธิการ ถ้ารักชาติจริงต้องปัดกวาดในสิ่งที่ไม่รอบคอบชอบธรรมที่ครอบงำ เขากระโดงซึ่งโยงใยเครือญาติของท่าน ให้เห็นเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ